สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิพามาเบิ่งข่าเนาะไก่ก็เคียข่าหลายเนาะ ยายแก้วก็สิหาแนวมาบำรุงมันเนาะข่า นี่ข่าปลูกใหม่เด้อค่ะนี่ ยายแก้วปลูกใหม่สิหาแนวมาบำรุงไก่เพิ่นก็มาเคียเนาะ ยายแก้วบ่มีไก่ดอกมีแต่ไก่ ไก่หน้าใกล้ๆนี่ล่ะ มาเคีย นี่ละ สิเอาปุ๋ยน้ำเจ้าของนะมาหด ใส่ มันแพเนาะ เอาปุ๋ยน้ำมาใส่ นี่ก็ค่ะ พุ่นไก่มาเกี่ยวออกจนเปลี่ยนเบิดพี่น้อง อืม นี่ก็คือคา นี่แหละยายแก้วสิเอาแนวมาบำรุงมันเนาะ แต่ว่าผักหวานหัน ไก่เคี่ยหลายเรียบร้อยแล้วอันยั่งอันตายเนาะอันคือเหลือตาย เหลือตาย แต่ว่าตายไปเบิดละละพี่น้อง นี่ก็ค่า ค่าบ้าน ค่าพื้นบ้านเฮาค่าแต่สมัยพ่อสมัยแม่เฮาน่ะ เป็นหมากแล้วพี่น้อง เอิ้นหมากข่าเนาะ แต่ยายแก้วบ่เคยเห็นเบี้ยเบี้ยข่าจักเทื่อเด้อ มีแต่ปลูกจากหัวมันเนาะ บ่เคยปลูกจากอัน เนาะในมันจักเทื่อ ข่าบ้าน นี่ก็ไก่มะเกียนี่ ว่าสิเอาปุ๋ยน้ำเจ้าของมาหดอยู่ พึ่งอันอันนี้ปลูกวังแรงนี่ตัวนี้ ปลูกวังแรง ผักหวานต้นนี้ก็ตายแล้วพี่น้อง เรียบร้อยเสร็จมากล้องดอง ตายแล้ว ไก่เคียมันไก่บ่เคียเพิ่นก็บ่ตายดอก ไก่ไก่ดื้อ อยู่นี่ก็ตายแล้วนี่ ไก่มาเคียขาดแล้วนี่นี่ นี่พี่น้องยังอยู่นี่ต้นนี้เอ้ยขาดแล้วคุณ นี่พี่น้องขาดแล้ว ไก่เคียขาดเบิดแล้ว ตายเบิดแล้ว ไก่ดื้อเนาะจักเสียดจังได ไก่ผัดว่ามันไก่เจ้าของไก่ หน้าใกล้ๆนี่เนาะ เฮาก็เว้าหยังหลายบ่ได้เพิ่นเครียด อันนี้คือคาอันนั่นค่ะ คาอันคาหนึ่งเนาะ บ่แม่นคาแกงเด้พี่น้องคาหนึ่งอันนี้ คาหนึ่งเป็นคาอหยังล่ะบ่รู้ พี่แก้วมาแตะบ้านเอาน้ำพอมา ออกนอได้ดีเด้ค่ะอันนี้ บ่ดอน้อยเด้อพี่น้องนอใหญ่ อันว่าข่าตาแดงกับบ่แม่น มันเป็นข่าจังไดล่ะ นี่ไหมหนอมันนะ นี่หนอมันนี่ เห็นปะ นี่หนอของมันมัน บ่ได้น้อยเด้นี่ซ้ำนิ้วมือนิ้วมือนี่ปุ๊บ นี่หนออ่อนมัน ซ้ำนิ้วมือเนาะ บ่แม่นข่าตาแดงข่าหนึ่ง ตายแล้วผักหวาน เสร็จบักกองดองแล้ว มัน ไก่เคียหลายมันก็ตายเนาะพี่น้องเนาะ นี่แต่ห้อยอันสมุนไก่ เคีย ข้างนี้ก็ตายนี่ ยากสิจังใด เบิดแนวสีเบ้า ตายสิเบิดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยสิได้กินซ้ำบ่ บักม่วงเอามาปลูกก็เคียตายเบิด นี่ก็เป็นชะอมชะอมยายแก้วบ่ตัดเด้ เพราะว่า ไว้มันเป็นห่มเป็นเงาเนาะ มัน เป็นห่มเป็นเงาให้ต้นไม้มันร่มรื่น มันก็สิ ซิ่งกันขึ้นเนาะถ้ามันมีต้นใหญ่เนาะ ถ้ามันอันต้นน้อยมันก็บ่ซิ่งกันขึ้น นี่ก็ตายแล้วผักหวาน ตัวนี้ก็ตายแล้ว นี่มะม่วงยายแก้วปลูกจากในนี่ มาแต่บ้าน ปลูกไว้ถ้ากินถ้าอยาก อันนี้หมากตากบ หมากตากบเนาะ แก้วมันติดมานำอัน ต้นมะพร้าว อันนี้เป็นหมากเลยพี่น้อง เราก็ได้กินหมากตะกบ กล้วยนี่แต่ปีกายนี่ ยายแก้วบ่ได้ปลูกใหม่เลย เป็นเครือละละ ปลูกแบบบ่ได้อันใส่ฝุ่นใส่หยัง ปีนี้ก็เลยขนฝุ่นมาใส่ ปีนี้เลยขนฝุ่นมาใส่หนึ่งหวีสองหวีสามหวี สี่หวีเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้ เฮาบ่ได้ห้องฝุ่นนะบัดนี้เฮาละแก่ฝุ่นมาใส่บัด แก่ฝุ่นใส่ที่หลัง ตัวนั้นหักแล้ว เฮ็ดตามเฮาว่างนะเนาะ เฮาบ่ว่างเฮาก็ เฮ็ดไปตามมีตามเกิดนี่ล่ะ <laughs> นี่นะก็คือสวนยายแก้ว Family อันนี้ก็มักละมุดยายแก้ว Family นี่ ออกดอกตลอด แต่ว่ามันขั้นฝนเจ้าตกดอก มันแห้งดอกมันสิคุพี่น้อง มันต้องได้น้ำตลอดเด้ถ้าได้น้ำตลอดนี่สิหมากตลอดเลยละมุดนี่ นี่ยายแก้ว บ่มีเวลาสิอัน รดน้ำให้เพิ่นได้เนาะ เพราะมันต้องหาบรด นี่นะ ความสูงของเพิ่น ต้นนี้สูงกว่าหมู่ ท่วมหัวยืนมือ ต้นนี้ นี่ก็เป็นบักม่วงเนาะ บักม่วงอันน้ำดอกไม้กินสุก ก็ปลูกผักหวานอยู่ใต้ก็ไก่เคีย นี่ก็ข่าข่ายายแก้วปลูก วางแรงนี่ก็ได้ อันนี้ก็ ละมุด อัน งาตอน งาน้อยเนาะ มันก็เลยบ่ทันได้ใหญ่ปานใดตัวนี้ อันที่เห็นเห็นนี่ก็คือผักกาเอาผักกาก็เป็นหมากพี่น้องบ้าน ยายแก้วเกิดขึ้นมาบ่ทันเคยเห็นผักกาเป็นหมากพี่น้องเห็นบ่ พ่อแม่คือหมากเกษตรนะ นั่นมันคือหมากเกษตรเนาะ นั่นน่ะ หมากแปรๆคือหมากเกษตรว่ะ เอ้าเกิดจนเฒ่าปานนี้บ่เคยเห็นผักกาเป็นหมาก พี่น้องผักกาเป็นหมากเฉย เออ เป็นคือหมากกระถินน่ะหมากกระถินบ้านเฮาน่ะ หมากกระถิน โอ้ย พ่อแม่ผักขาเป็นหมาก แม่นเบิดชะอมยายแก้ว บ่ให้ตัด พ่อใหญ่กวนใจเสือทุ่งว่าสิตัดยายแก้วบ่ให้ตัด ให้มันเบ่งเบียนกันให้มันซิ่งกันขึ้นมันจังสิงาม เพราะว่าคันแดดนี่แห้งเลยเด้พี่น้องดินดาก ดินก้นบ่อน แห้งพัดแห้งแตกเคิบเนาะ ก็เลยว่าให้เพิ่นเป็นห่มเป็นเงาให้มันสิคอยซิ่งกันขึ้นดอก อันใดอยากใหญ่ก็เพิ่นก็สิซิ่งกันขึ้นคืออยู่น้ำป่าล่ะเนาะ อันนี้ละมุดมันยังซิ่งขึ้น นี่ก็ละมุด มันก็สิคอยซิ่งขึ้นไป หญ้านี่ยายแก้วตัดแล้ว สิไล่ตาแน่เนาะยายแก้วย่างไว้ <laughs> อันนี้เป็นตะไคร้เครื่องเด้อพี่น้อง นี่ตะไคร้เครื่องตะไคร้เห็ด สมุนไพรไล่แมลง ตะไคร้เครื่องมีก่อหนึ่ง เนาะ ปีนี้ยากหลายบ่ได้ปลูกฮอดกล้วยพี่น้อง ไปปลูกไว้สิบหลุมจักเกิดบ่เกิดบ่ทันได้ไปเบิ่ง เนาะ เอาปุ๋ยน้ำมาลองหดเบิ่งค่ะ เด้เป็นหมากอยู่เด้ค่ะอันก็ได้ นี่เด้ นี่ ถ้าเบิ่ง เม็ดมันแก่มันมันมันจะเกิดบ่พี่น้องจังถ้าเบิ่ง สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดซับสไครบ์นำด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย